สวัสดีค่ะ วันนี้ตัวแทนของกลุ่มที่ 4 จะมาเฉลยการบ้าน Day 7 ข้อที่ 1 PrintTestcase นะคะ โดยเริ่มจากเราจะเปิด IDLE ขึ้นมา แล้วก็กดไฟล์แล้วก็ New File นะคะ เตรียมพร้อมเขียน ทีนี้เรามาเริ่มอ่านโจทย์กันเลยนะคะ ก่อนอื่นให้รับค่าข้อความเข้ามาแล้วแสดงข้อความที่ได้รับออกมา จนกว่าจะได้รับคำว่า end ให้จบการทำงานโดยไม่ต้องแสดงคำว่า end ที่รับเข้าไปออกมานะคะ Input คือข้อความต่างๆหลายบรรทัด โดยบรรทัดสุดท้ายเราจะเป็นคำว่า end เสมอ Output จะเป็นข้อความต่างๆนะคะ ที่รับเข้าไปทั้งหมดไม่รวมคำว่า end ที่บรรทัดสุดท้าย เรามาเริ่มจากเปิด docstring กันก่อนนะคะ docstring จะเป็นตัวบอกว่าเรากำลังจะทำอะไรในข้อนี้ เอาเป็นชื่อข้อละกันบอกว่าเราจะทำข้ออะไร print test case นะคะ <coughs> เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาเปิดฟังก์ชันกัน ก็คือ def เราจะตั้งชื่อฟังก์ชันว่า test case นะคะ เสร็จแล้ว เราก็จะมาเปิด docstring อีกรอบกันว่าเรากำลังจะทำอะไรในฟังก์ชันนี้นะคะ ในฟังก์ชันนี้ได้บอกไว้ว่าเมื่อบรรทัดสุดท้ายเป็นเมื่อแบบจบนะคะ ให้พิมพ์ว่า end เราก็ต้องห้าม print end ออกมา เราก็เขียนเตือนไว้เลยว่าไม่ print end ออกมานะคะ not print end เตือนไว้เลย <laughs> ว่าเราจะไม่ปริ้นออกมานะคะ แล้วเราก็จะปริ้นแค่เคส เป็นการบอกว่าเราฟังก์ชันนี้เราจะทำอะไร ค่ะ ต่อมาเราก็จะมาเปิด loop while กันนะคะ โดยจะพิมพ์คำว่า while true นะคะ ทำไมเราจึงใช้ while true นะคะ เพราะว่าเราต้องการที่เราจะรับค่ามาเรื่อยๆ จะเป็น true เสมอ ก็คือจะรับค่าไม่มีที่สิ้นสุดเข้ามานะคะ ก็คือรับเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ วนไปเรื่อยๆ การใช้ true นะคะ จะหยุดต่อเมื่อเรามีคำว่า break เป็นการหยุด เป็นการทำให้ออกจาก loop while ตัวนี้นะคะ ต่อมาเรามา input ค่ากัน เราจะตั้งชื่อค่าที่เรา input มาว่าคำว่า case นะคะ จะเท่ากับ เอาเป็นคำว่า word ดีกว่า เพราะว่าเราจะเป็นต้องการรับค่าคำคำหนึ่งเข้ามา เป็น raw input นะคะ เป็นการรับค่า string เสร็จแล้วบรรทัดต่อมาเราก็ จะมาเปิด if else ขึ้นมานะคะ คือที่ทำไมเราถึงเปิด เราจะมาเปิดเพื่อดักค่าดักเบรกนะคะ เพื่อจะทำให้หลุดออกจากฟังก์ชัน while ตัวนี้นะคะ โดยการพิมพ์คำว่า if แล้ว เมื่อ case นั้น เท่ากับคำว่า end ถูก <coughs> ใช่ไหมคะ เมื่อเคสเท่ากับคำว่า end เราก็ สั่ง break เป็นการหยุดการทำงานของฟังก์ชันนี้ ก็จะออกจากลูปนี้นะคะ ซึ่งการที่ใช้ while true จะทำเป็นการวนลูป เมื่อเบรกปุ๊บเราก็จะออกจากลูป ต่อมาเราก็พิมพ์ print word นะคะ ทำไมเราจึงพิมพ์คำว่า print word ก็เหมือนการที่พูดเมื่อกี้นะคะ เมื่อเรารับคำใดคำหนึ่งมา มันก็จะเข้ามา แล้วทีนี้มันก็จะ ดูว่าถ้า คำนั้น ขออภัยนะคะ พิมพ์ผิด ถ้าคำนั้น มันไม่เท่ากับ n มันก็จะออกจาก if แล้วมันก็จะปริ้นคำนั้นออกมา แต่ถ้าเกิดคำนั้นมันเท่ากับคำว่า n มันก็จะเข้า เงื่อนไข if นะคะ แล้วมันก็จะเบรก เป็นการหยุดทำงานของฟังก์ชัน เราก็จะออกจากลูปออกไปเลย โดยที่จะไม่ผ่านคำว่า print อีกทีหนึ่ง จะทำให้ไม่มีการ print คำว่า n ออกมานะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาจบ ฟังก์ชันนี้โดยการเรียกใช้ ฟังก์ชันนะคะ test case เป็นการจบการทำงานของโค้ดนี้นะคะ ทีนี้เรามาเซฟกันนะคะ เราก็ทดสอบโค้ดกัน อันนี้เผอิญเซฟไว้ก่อนแล้วนะคะ เรามาทดสอบกันนะคะ โดยพิมพ์ตามตัวอย่างเลยละกัน A A A ก็จะปริ้นคำว่า A A A ออกมานะคะ B B B ก็จะปริ้นคำว่า B B B ออกมา ดูตามตัวน้ำเงินนะคะ แล้วก็ C C C ก็จะปริ้น C C C ออกมา แล้วก็ something ก็จะปริ้นคำว่า something ออกมานะคะ แล้วทีนี้เรามาจบการทำงาน ก็คือพิมพ์คำว่า end เห็นไหมคะ จะไม่มีตัวน้ำเงินออกมา ก็แสดงว่าเป็นการจบการทำงาน ตรงตามเงื่อนไขของฟังก์ชันพอดี เสร็จแล้วเรามาลองอัพขึ้นเว็บกันนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้ก็ Quality ก็ 100% นะคะ ทุกอย่างเรียบร้อยดีหมด ก็โค้ดก็ถูกตามที่พูดมา ก็วันนี้ขอจบการเฉลยการบ้าน Day 7 ข้อที่ 1 PrintTestcase นะคะ ขอขอบคุณค่ะ